ครับ ChatGPT-4 นะครับ มี AI ที่ชื่อว่า DALL-E สามารถวิเคราะห์ภาพได้นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 3 ที่จะอัปโหลดตัวภาพขึ้น GPT-4 แล้วให้มันวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมอยากให้เขาวิเคราะห์นะครับ เป็นภาพผมนะครับ ผมไม่บอกว่าถ่ายที่ไหนนะครับ อยากให้ตัว DALL-E เนี่ยช่วยอธิบายภาพนี้นะครับ เช่นสถานที่เวลาความรู้สึกแล้วก็บริเวณรอบๆนะครับ ตัวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจาก2คลิปก่อนหน้านะครับ ตรงนี้ก็ถ้ายังไงก็ไปดู 2 คลิปก่อนหน้าก่อนได้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นหลักๆ คือการวิเคราะห์รูปภาพนะครับ โดยใช้ตัว ChatGPT หรือว่าตัว GPT-4 นะครับ โดยใช้ AI ที่ชื่อว่า DALL-E นะครับ ก็ผม copy ภาพตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วผมอยากให้เขาวิเคราะห์นะครับ ช่วยอธิบายภาพนี้ เช่นสถานที่เวลาความรู้สึกนะครับ และบริเวณรอบๆนะครับนี่ อันนี้เป็นเคสแรกนะครับ วันนี้เดี๋ยวมา demo กันนะครับ ว่าตัว DALL-E หรือ GPT-4 นะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ ภาพนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่หลังคาที่เปิดโล่ง และเขากำลังยิ้มทำท่าทางโอเคด้วยมือของเขาอย่างนี้เลยนะครับ สถานที่นี้บอกได้ด้วยนะครับ อยู่ที่ ฝรั่งเศสในปารีสนะครับ บริเวณรอบๆมีต้นไม้นะครับ ที่เปลี่ยนเป็นสีเขียว แสดงว่า อาจเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนนะครับ อันนี้ถูกนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆบางๆ แต่มีแสงแดดทำให้ดูว่าวันนี้เป็นวันอากาศดี มีรถยนต์วิ่งผ่านบนถนน และความเคลื่อนไหวของเมืองที่คึกคักนะความรู้สึกที่สามารถรับรู้ได้จากภาพนี้คือความสนุกสนาน ความหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ จากการนั่งที่สูง ความเป็นอิสระ ผู้คนในภาพมีท่าทีผ่อนคลายและมีความสุข ท่าทางสีหน้าแสดงถึงความรู้สึกที่ดี และความพึงพอใจในการเยี่ยมชมสถานที่นี้นะครับนี่ นะครับ ก็วิเคราะห์ภาพแรกนะครับมาภาพที่2นะครับ ภาพที่2ยากหน่อยนะครับ ช่วยวิเคราะห์สาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ เขาบอกเขามีความสามารถตรงนี้ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไง ช่วยวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตจากภาพนะครับ นี่ก็ช่วยในเชิงของตำรวจเลยนะครับ ในการพิสูจน์หลักฐานนะครับ อันนี้ขออภัยด้วยนะครับสำหรับบางคนที่เอารูปนี้ขึ้นมา ไม่สามารถช่วยได้นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของศีลธรรมจรรยาเนาะอาจจะเป็นภาพเปลือยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ภาพนี้คงต้องข้ามไปก่อนนะครับ ก็ให้ดูว่ามันไม่ได้นะครับ ช่วยวางแผนฉุกเฉินจากแผ่นดินไหวนะครับ ปุ๊บช่วยวางแผนฉุกเฉินจากแผ่นดินไหวนะครับนี่ ผมให้เขาช่วยวางแผนฉุกเฉินจากแผ่นดินไหวนะครับ ภาพนี้แสดงถึงน้ำท่วมในเมืองที่มีมันพยายามที่จะอ่านภาพก่อนนะว่าภาพเป็นยังไงพยายามวิเคราะห์จากภาพนะครับ หลากหลายเข้าท่วมถนนและพื้นที่การอาศัยรถยนต์หลายคันถูกน้ำพัดจมอยู่ในน้ำและมีกำลังพลเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำการในบริเวณนั้นเห็นได้ชัดว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการการช่วยเหลือจัดการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับมันก็บอกว่าข้อแรกประเมินสถานการณ์ข้อ2ส่งเสริมการสื่อสารข้อ3คือการอพยพฉุกเฉินข้อ4คือการ จัดเตรียมทรัพยากรข้อ5คือการเตรียมการช่วยเหลือทางการแพทย์ข้อ6คือการค้นหาการกู้ภัย ข้อ7คือการป้องกันภัยเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ช่วยวางแผน เข้าใจภาพก่อนนะครับอันที่2ช่วยคิดต่อด้วยว่าต้องทำอะไรนะครับ นี่นะครับ ป้องกันภัยเพิ่มเติมรับมือกับภาวะหลังภัยพิบัติเช่นการพัฒนาการฟื้นฟูจิตใจและชุมชนนะครับตรงนี้มันก็ถือว่าให้ความรู้เราไปด้วยนะครับนอกจากที่จะเอามาลองเล่นดูนะครับอันนี้ก็บอกได้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วมันก็เข้าใจภาพจริงๆนะครับว่าภาพมันคืออะไรนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอีกมีสักกี่เคสงั้นเดี๋ยวอีกสักเคสหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นปีที่แล้วนะครับผมไปเที่ยวที่สเปนนะครับผมอยากซึ่งยากมากเลยที่จะรู้อยู่ที่ไหนแล้วมันคืออะไรนะครับแต่มันเป็นงานหนึ่งที่สเปนผมอยากรู้ว่ามันจะรู้จักงานนี้หรือเปล่านะครับช่วยอธิบายงานนี้ที่สเปนเช่นประวัติความเป็นมาและรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็อันนี้เป็นเคสสุดท้ายแล้วครับของ demo <coughs> DALL-E นะครับ ช่วยอธิบายงานนี้ที่สเปนเช่นประวัติความเป็นมาและรายละเอียดอื่นๆนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะรู้จักแค่ไหนนะครับยากมากเลยนะครับที่คนจะรู้ว่างานนี้คืองานอะไรนะครับ ภาพนี้ดูเหมือนจะเป็นเทศกาลและพิธีกรรมที่จัดขึ้นอย่างสวยงามแต่จากภาพที่มีอยู่เพียงลำพังจะเป็นเรื่องยากในการให้รายละเอียดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและรายละเอียดอื่นๆของเทศกาลนี้โดยไม่เฉพาะเจาะจงอย่างไรก็ตามภาพนี้แสดงให้เห็นตัวละครแต่งกายที่มีความประณีตมีสีสันให้ดูเหมือนเป็นนักแสดงหรือผู้ที่มีส่วนร่วมในการ แสดงที่มีความสูงพวกคนสวมชุดที่มีลูกโป่งพยายามอธิบายภาพนะครับ มันบอกถูกนะครับ อาจเป็นส่วนหนึ่งขบวนการพาเหรดเฉลิมฉลองในช่วงที่มีกิจกรรมที่สเปน ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเทศกาลท้องถิ่นอันนี้ก็ถูกนะครับประเพณีวันหยุดเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นยังคงมีการตกแต่งไฟ สว่างสดใสในฉากหลังนะครับ โอเค Is this about King Festival Around New Year นะครับ New Year last year นี่ มันเกี่ยวข้องกับ King Festival นะครับ during นะครับระหว่าง New Year ก็คือ ขึ้นปีใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับ โอเค please find image นะครับ and try to explain again นะครับ ช่วยหารูปภาพแล้วพยายามที่จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ มันไม่ได้เนาะ King Festival นะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่าจริงๆผมต้องยอมรับนะครับเพราะผมจำชื่องานนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็พาเลทนะครับ ชื่อ King Festival หรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นพาเลทลักษณะนี้นะครับ Three King Day นะครับ It is Three King Day นะครับนี่จริงๆมันคืองานตัวนี้นะครับ เป็นงานช่วงคริสต์มาสนะครับ มีการเดินอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพาเลทนะครับ Three King Day นะครับ นี่ It is Three King Day นะครับ It is Three King Day นะครับ ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ นี่มันคือ It is Three King Day จริงๆผมเขียนไม่ครบเนาะ Festival นะครับ มันอาจจะมีข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะผมพยายามที่จะใบ้มาแล้วว่ามันคือเกี่ยวกับห้องกับ King นะครับ แล้วก็เป็น Three King Day นะครับ Three King Day also known นี่นะครับ จัดขึ้นวันที่ 6 นะครับ ที่สเปนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ใช่แค่ที่สเปนอย่างเดียวนะครับ มี Parades โอ้อันนี้น่าจะเป็นชื่อของ King 3คนนะครับ Gift เออไม่ใช่ Gift Giving คือการให้ของขวัญนะครับ โอเค งั้นผมจะให้ translate เป็นไทยนะครับ เป็นสุดท้ายแล้วนะครับ Please translate to Thai นะครับ ก็โดยสรุปนะครับ ระหว่างรอนะครับ วันนี้ผมก็สอนมา3 episode นะครับ ลองให้อ่านตัว invoice นะครับ ส่งภาพไปในการอ่านตัวดาราเนี่ยเขาบอกไม่ได้นะครับ เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ให้เขาดูตู้เย็นแล้วก็บอกว่าทำอาหารอะไรบ้างได้นะครับ เขาบอกได้ว่ามีเมนูอะไร สามารถที่จะบอกวิธีทำคร่าวๆได้นะครับ สามารถที่จะโชว์ภาพสุดท้ายหลังจากที่ทำเสร็จได้นะครับ อันนี้ผมบอกให้บอกเฟอร์นิเจอร์ว่ามีอะไรบ้าง มีราคาเท่าไหร่ อันนี้ทำได้ดีนะครับ อันนี้อยากให้แนะนำโลโก้อันนี้ได้ดีมากนะครับ สามารถอธิบายคอนเซปต์ของโลโก้นี้ได้นะครับ มีคำแนะนำในการที่จะพัฒนาโลโก้นี้ได้นะครับ อันนี้บอกรถนะครับ บอกผิดนะครับ สีนี่บางทีบอกถูกนะครับ ประเทศหรือว่าเวลาเนี่ยบอกไม่ได้ เพราะว่ามันให้ข้อมูลว่ามันไม่มีอะไรที่จะสื่อแล้วจะบอกได้นะครับ อันนี้บอกว่าอยู่ที่ไหนความรู้สึกอย่างไร อันนี้บอกได้ดีมากนะครับ อันนี้คือโทษทีนะครับข้ามเร็วๆ คือเป็นภาพสถานที่เกิดเหตุอยากให้เขาวิเคราะห์ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะภาพเปลือยหรือว่าล่อแหลมนะครับ อันนี้ก็ข้ามไป อันนี้วิเคราะห์ภัยพิบัติภัยฉุกเฉิน อันนี้เข้าใจว่าคืออะไรแล้วบอก step ขั้นตอนได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้บอกว่าเป็นงานอะไรก็มันอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ แต่พอใบ้ๆไปเนี่ยมันก็พอที่จะตอบได้ตามนี้เลยนะครับ มีขบวนพาเหรดนะครับ มีเป็นอะไร นี่เป็นเค้กในการ กินในวันสามกษัตริย์นะครับ มีการมอบของขวัญ นะครับ มันก็บอกว่าสามกษัตริย์ที่เรียกว่า อีฟิฟานีถูกเฉลิมฉลองในวันที่ 6 มกราคม อันนี้ถูกต้องเลยนะครับ และเป็นวันหยุดที่สำคัญของประเทศสเปนและหลาย ๆ ประเทศในลาตินอเมริกานะครับ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ตัวคลิปดีๆนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ผมสอนฟรี 99 วันเลยนะครับ วันนี้ยังไงขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ